เข้าช่วงเกือบจะท้ายอาทิตย์กันเข้าไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงนี้หนักหน่วงกันไหมไม่ว่าจะเป็นทั้งการเรียนหรือว่าการทำงานก็ได้ ถ้าหากคุณกำลังเหนื่อยล้าอยู่แล้วก็ At World ในวันนี้ของเราจะขอพาผ่อนคลายสมองกันสักหน่อย เพราะมาในวันนี้มันจะไม่ได้มีเรื่องเครียดๆอีกต่อไปแล้วล่ะครับ หลังจากที่ช่วงต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น เราเต็มไปด้วยเรื่องราวเครียดๆเต็มไปหมด ตั้งแต่เรื่องการเมืองที่เพจ Heartrocker ถึงกับต้องออกโรงเลยทีเดียว หรือน้อง 8 ขวบที่โดนกดดันให้ไปเล่นเกมอื่นแทน Valorant จนกระทั่งข่าวการที่มีสตรีมเมอร์หนุ่มวัยกลัดมันโชว์ของลับให้สาวๆไปทั่ว จนโดนประจาน มาช่วงครึ่งหลังนี้ทาง Bangkok Esports เราขอบอกเลยว่าจะมีแต่เรื่องเบาๆ รวมถึงน่าจะพอเรียกรอยยิ้มได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่นอนสตรีมเกมก็สามารถทำเงินได้มากถึงคืนละ 500,000 บาทด้วยกัน เขาทำได้อย่างไร และเขาได้นอนจริงไหม เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ หรือจะเป็นเรื่องของการอัปเดตจากทางสตรีมเมอร์ที่สตรีมแบบ non-stop ไม่หยุด จนตอนนี้ก็ทำลายสถิติ จากที่เราเคยทำข่าวไว้ไปมากกว่า 4 เท่าแล้วด้วยกัน เรียกได้ว่ามหาศาลเลยล่ะครับ และสุดท้ายเรื่องไฮไลท์ของเราที่ท่านชายทั้งหลายควรฟังกันเอาไว้ อย่างวิจัยที่ออกมาบอกว่า คนที่เล่นเกมหนักๆอาจจะทำให้ความต้องการทางเพศ น้อยลงก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันไปได้ใน At World ตัวนี้กันเลยนะครับ ของมาแล้วถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิและพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อย และมีหลายรสชาติให้เราเลือกอีกด้วย นอกจากการเล่นเกมแล้ว มันยังใช้เวลาเรียน ทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ เรามีมาขายแล้วทั้งแบบซองและแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal อีกด้วย ส่วนใครที่อยากจะลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by 5 ของ Razer เราก็มีให้ลองเช่นกันนะครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มเข้ามาแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ และจับจองกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่ารอช้า ช้าหมดอดได้ของนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่เราได้เกริ่นกันไปก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องราวของสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ผู้สร้างสรรค์และคิดคอนเทนต์สุดพิเรนนี้ขึ้นมาได้ จริงอยู่ที่ในยุคนี้การแข่งขันสร้างคอนเทนต์ดุเดือดมากๆ หลายๆคนก็มาจะทำคอนเทนต์อะไรพิเรนออกมาเรื่อยๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ทั้งสร้างสรรค์จริงๆ อย่างการ donate ให้กับคนที่สตรีมเมอร์ตัวน้อยกว่า หรือจะเป็นในแง่ไม่ค่อยสร้างสรรค์นัก อย่างเช่นในกรณีของเด็กเลี้ยงแกะที่โกหกว่าถูกทางเจ้าของเกมแบนก็ตาม ทว่าเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนั้น เป็นในแง่ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ ไม่เหมือนใครเท่าไหร่นัก เพราะเขาคนนี้มีคอนเทนต์ที่ไม่ต้องรบกวนใคร หรือทำให้ใครต้องได้รับผลกระทบด้วย นอกจากตัวของเขาเองและหมาของเขา นั่นก็คือคอนเทนต์นอนหลับโชว์และให้คนมากวนเขาหรือมาปลุกเขานั่นเองครับ โดยหลายๆคนก็คงเคยเห็นแนวคอนเทนต์แนวนี้มาบ้าง แต่จริงอยู่ที่คอนเทนต์แบบนี้มันก็ดูเพลินตาจริงๆ แต่ว่าการจะทำเงินได้นั้น บางทีมันก็อาจจะมาจากยอดวิวเฉยๆ และค่าโฆษณาที่ได้รับเท่านั้น หรืออย่างเก่งใครที่ทำไลฟ์ก็อาจจะได้ donate บ้าง จากคนที่เข้ามาให้ความสนใจคอนเทนต์ของเขาทว่า บางทีแล้วการนอนโชว์อาจจะสร้างเงินได้มากกว่านั้น หากเราสามารถประยุกต์และทำให้ผู้ชมเข้ามามีส่วนร่วมได้มากขึ้น มากกว่าแค่การนั่งจ้อง ดูสตรีมเมอร์หรือครีเอเตอร์คนนั้นนอนเฉยๆเท่านั้น อย่างกรณีของชายหนุ่มหุ่นหมี เจ้าของนามว่า Asian Andy ซึ่งเขาเองนั้นเป็นยูทูบเบอร์ที่มักจะทำคอนเทนต์แปลกๆ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว รวมถึงมีอาชีพเป็นคนขับ Uber อีกด้วย โดยในคืนวันที่ 29 สิงหาคม 2020 นั้น เขาได้มีการลงคลิปคอนเทนต์ที่เป็นไวรัลมากๆ นั่นก็คือเขาจะสตรีมไปด้วย พร้อมกับนอนโชว์ทุกคน โดยที่หากใคร donate มาให้เขาก็จะสามารถเข้ามาพูดคุยได้เหมือนเช่นปกติ แต่เขาจะเปิดเสียงที่ดังมาก และทุกคนก็สามารถ donate มาเพื่อปลุกเขาได้ โดยจะมีการตั้งค่าไว้ด้วย หรือใครที่ใจดีหน่อยก็จะ donate มาเป็นเสียงที่รบกวนการนอนหลับของเขาก็ได้ เรียกได้ว่าเป็น next level play ของการสตรีมนอนหลับไปอีกครั้ง ที่ให้ผู้ชมไม่รู้สึกเข้ามาแป๊บๆก็เบื่อ เพราะได้มีส่วนร่วมในการทั้งแกล้งแอนดี้ในการส่ง sound แปลกๆให้กับเขา หรือว่าจะเป็นคนที่เห็นใจที่ donate มาช่วยเหลือการนิทราของแอนดี้ก็ได้ ซึ่งตลอด 7 ชั่วโมงที่เขาทำคอนเทนต์นี้ก็บอกเลยว่าอุดมไปด้วยความฮาและหากเป็นการนอนหลับจริงแล้วล่ะก็คงได้มีหัวร้อน และไม่ได้นอนกันจริงแน่นอนครับ กับความกวนช่วงล่างของบรรดาเหล่าผู้ชม ลองไปชมตัวอย่างกันได้เลยครับ ว่าจะป่วนขนาดไหน
Time for sleepy.
ซึ่งนอกจากการกวนด้วยเสียงแล้ว บางทีตัวของแอนดี้ก็ยังต้องทำตามคำขอของบรรดาผู้ที่ donate เงินมาให้ แต่ที่ไฮไลท์เลยนั้นก็คือการที่เขาต้องตื่นมาฉีกเสื้อ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะต้องเสียเสื้อไปหลายตัวอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ
God damn it! Ah! God damn it! Alright! I did it! God. God.
You're going to love this. Trust me, what you're seeing now is my normal state. This is a Super Saiyan.
Even further beer!
Even
และแล้วคืนนอนที่ไม่ได้นอนของแอนดี้ก็จบลงด้วยความป่วนตลอดเวลา ซึ่งเมื่อเขาตื่นขึ้นมานั้น สิ่งแรกที่ทำก็คือการใส่แว่นตา และเปิดดูจอว่าคอนเทนต์ donate แล้วให้คนกวนเขาตลอดทั้งคืนนั้น สร้างมูลค่าได้คุ้มกับความชิบหายที่เขาต้องเจอหรือไม่ ซึ่งคำตอบนั้นก็คือคุ้มค่าอย่างมาก เพราะเขาทำเงินได้มากถึง 16,000 ดอลลาร์ภายในเวลาแค่ 7 ชั่วโมงเท่านั้น หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 500,000 บาท กับการอดหลับอดนอน ต้องทนกับความกลัวของผู้ชมทั้งหลายที่ถาโถมมาแบบไม่หยุดยั้งซึ่งตัวของแอนดี้นั้นก็ตกใจมากๆ เพราะมันมากกว่าเงินที่เขาขับ Uber เสียอีก และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนุกกับความชิบหายวายวอดของเขาในการอดนอน และ donate เงินมาให้มากมายขนาดนี้ โดยเขายังได้บอกด้วยว่าการสตรีมที่เป็นการนอนแบบที่เขาทำนั้น สูงสุดที่มีคนเคยทำได้นั้นก็คือ donate 6,000 ดอลลาร์ แต่นี่เขาเพิ่งทำลายสถิติแบบไม่เห็นฝุ่น โดยคอนเทนต์สุดแหวกแนวนี้ และกวาดเงินไปมากกว่าเดิม ถึงเกือบ 2 เท่าตัวเลยด้วยกันล่ะครับ
Holy sh... What the fuck? Yo, holy shit. Yo, thank you so much. God damn, dude. Holy shit, man. The last sleep stream world record was $6,000 in your sleep. And you guys fucking 16,000.
เรียกได้ว่าเป็นอีกคอนเทนต์ที่น่าสนใจไม่น้อย และที่สุดก็คือมันไม่เป็นการรบกวนใครเท่าไหร่นัก นอกจากตัวเองที่อดหลับอดนอนอีกด้วย ใครที่เห็นคอนเทนต์ในแนวนี้ แล้วอยากจะลองทำกันดูก็ลองดูกันได้นะครับ หรือจะลองดัดแปลงจากคนที่ทำอยู่แล้ว ให้เป็นแนวทางของตัวเองก็ได้ ไม่แน่ว่าก็อาจจะแจ้งเกิดแบบคุณแอนดี้ที่ทำคลิปดังกล่าวลง และได้มียอดวิวมากถึง 4 ล้านกว่าครั้งก็ได้ครับ จบจากเรื่องแรกกันไปแล้ว เราก็มาต่อที่ความอียังวะของบรรดาเหล่าสตรีมเมอร์อีกคนที่เราได้เคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วว่า เขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ทำคอนเทนต์สตรีมแบบไม่หยุดไม่พักไม่ลงสตรีมแม้ว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ เขาคนนั้นก็คือ GP Hustler ชายหนุ่มผู้ที่ก่อนหน้านี้เคยสตรีมมานานกว่า 1,000 ชั่วโมงติดต่อกันนั่นเองครับ ซึ่งมาในวันนี้เราจะมาอัปเดตความบ้าระห่ำของเขากันอีกครั้ง เพราะดูเหมือนว่ามันจะไปไกลกว่าเดิมเยอะมากๆ จากที่เราได้เคยทำข่าวไป โดยสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามมาก่อน และงงว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครกันนะ ทางเราจะขอเล่าแบบสังเขปนิดนึงนะครับ โดยเขาได้เล่าว่าในช่วงกลางเดือนสิงหาคมในวันที่ 14 ก็ 15 ที่เขาสตรีมเกมจนถึงตี 2ตี 3 ซึ่งนั่นเขาก็เริ่มสตรีมตั้งแต่เช้าแล้ว และเขาก็สตรีมมานานกว่า 19 ชั่วโมงแล้วด้วยกัน แต่ยังไม่รู้สึกง่วงแต่อย่างใด และฉุกคิดขึ้นได้ว่าแล้วทำไมเราไม่ลองทำ challenge สตรีม 24 ชั่วโมงดูล่ะ ซึ่งจากจุดนั้นเองที่เป็นแรงผลักดันให้เขาทำการสตรีมอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ และเริ่มติดใจและอยากทำลายสถิติไปเรื่อยๆ และนับจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยกดหยุดสตรีมเลยเป็นต้นมา โดยตัวของ GP นั้นทำการสตรีมตลอดไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม กิน และเข้านอนก็สตรีมมันแทบตลอดเวลา จากที่ตอนแรกเขาต้องการทำลาย challenge สตรีม 24 ชั่วโมงของตัวเองเท่านั้น มันทำให้เขาสตรีมมาเรื่อยๆ ยาวนานจนในที่สุดก็ทำลายสถิติของ Guinness Book ที่เคยทำไว้บนโลกที่ 161 ชั่วโมงได้สำเร็จ แต่เขาก็ยังบ้าระห่ำจนสามารถสตรีมทะลุ 1,000 ชั่วโมงไปได้ และเป้าหมายระยะกลางของเขาก็คือการผ่าน 1 มกราคม 2021 ไปให้ได้ แน่นอน ตอนนี้มันก็ผ่านมาแล้ว ซึ่งเขาก็เลยจุดนั้นมาไกลมากๆแล้วด้วยเช่นกันครับ เพราะตอนนี้สตรีมของเขายาวนานติดต่อกันมากถึง 4,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวละครับ เรียกได้ว่าบ้ามากๆเลยทีเดียว และคงไม่มีใครที่อาจหาญจะมาล้มแชมป์การสตรีมต่อเนื่องมากที่สุดในโลกแทนเขาได้อย่างแน่นอนครับ เพราะหากใครที่อยากจะล้มเขาได้นั้น คงต้องภาวนาให้เขาเน็ตโดนตัดเสียก่อน หรือไม่ก็เร่งเวลาได้ เพราะหากจะตามเขาให้ทันแล้วก็ น่าจะต้องสตรีมกันเป็นปีๆเลยทีเดียวละครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูว่าเขาสตรีมอยู่จริงไหมตอนนี้ลงแล้วหรือยังก็เข้าไปดูกันได้บน Twitch แล้วพิมพ์ช่องว่า GP Hustler ก็สามารถเข้าไปดูเขาได้เลยนะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้ว และเป็นเรื่องที่เราเก็บเอาไว้เป็นไฮไลท์เลย และดูค่อนข้างจะ contrast หรือย้อนแย้งกับประเด็นร้อน ในช่วงที่ผ่านมาอยู่พอสมควรเลยนะครับ อย่างเรื่องที่มีสตรีมเมอร์ไทยไปโชว์ของลับให้สาวๆดูกันเป็นจำนวนมาก จนโดนฟ้องร้อง แต่มันกลับมีผลรายงานออกมาเผยว่า บรรดาเหล่าเกมเมอร์แบบเราๆหรือคนที่ติดเกม หรือว่าเล่นเกมหนักๆ จะมีความต้องการทางเพศที่น้อยกว่าคนอื่นๆเนี่ยนะสิครับ เป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่า โดยผลการศึกษานี้ออกมาจากทาง Journal of Sexual Medicine ซึ่งพวกเขาได้มีการตีพิมพ์บทความที่ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างการเล่นเกม กับความต้องการทางเพศในผู้ชายวัยกลัดมันทั้งหลาย ซึ่งแม้กลุ่มตัวอย่างจะเล็ก ที่หมายถึงคนที่เข้าร่วมการทดสอบนะครับ ไม่ได้หมายถึงอย่างอื่น เพราะเป็นชายชาวอิตาลีเพียงแค่ 396 คนเท่านั้นที่เข้าร่วมการทดสอบนี้ ซึ่งผลที่ออกมานั้นก็คือผู้ชายที่เป็นเกมเมอร์ หรือเล่นเกมเป็นประจำนั้น จะเสี่ยงต่อการมีความต้องการทางเพศที่น้อยลง อันเนื่องมาจากความเครียดจากการเล่นเกม ซึ่งนำไปสู่ภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งอาจส่งผลทำให้สูญเสียแรงขับทางเพศ รวมถึงการเล่นเกมนั้น มักจะมีการหลั่งสารที่ชื่อว่าโดพามีน ที่จัดว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข คล้ายคลึงกับการสำเร็จความใคร่ตามที่บทความได้อ้างถึง ซึ่งมันทำให้ความสนใจในเรื่องเพศลดลงนั่นเองครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเลย เพราะว่าเกมเมอร์ทั้งหลาย จากที่ทำแบบสอบถามนั้น ก็จะไม่ค่อยเป็นกังวลในเรื่องของเซ็กหรือว่าเพศเท่าไหร่นัก รวมไปถึงเรื่องของการหลั่งไวหรือว่าเสร็จไวด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทาง Journal of Sexual Medicine ได้มานำเสนอให้กับทุกคน เพื่อนๆชายกลัดมันทั้งหลาย คิดว่าตรงกันไหมครับ หรือว่าคุณผู้หญิงที่มีแฟนเป็นชาวเกมเมอร์ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตข่าวสารรวดเร็วแบบนี้ก่อนใครนะครับ